บเลยเด้อ อันนั้นกินได้อยู่ แต่อันนี้ไม่ให้กิน อันนี้ไม่ได้ไม่ให้กิน อันนี้ก็ไม่ให้กิน
มากินย่างแล้วสาไปแจกผู้อื่นติ
บอเจ้าของกินบ่ได้เสียงสิเสีย
ก็บ่ได้กินจะไปแจกผู้อื่น
เออ ได้อยู่อันนี้บ่ให้เด้อแหละอันนี้
บางเอียงเขาเอิ้นบักเอียง
เกินมากหยัง
ยิงโผบัก
บักโปะ
มันเป็นจังได
โปะโปะ
มันเจอเรือบ่
ข้อยก็บ่กล้ากินความหมายน่ะ
มันคือบักเขือเทศบออีหลาซิมให้พ่อฟัง
บ่ซิม
ไปลองมึง
อีพ่อต้องซิมให้หล่าเบิ่ง
มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเคยเห็นอยู่
บอกว่าผมเคยกินอยู่แต่น้อยๆ
มันเป็นเบอร์รี่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเป็นเบอร์รี่ไหม อยู่ในตระกูลเบอร์รี่ไหม
มันเป็นองุ่น มันเป็นองุ่นลูกใหญ่
พอเบิ่งใส่ไหมเนี่ยขอเบิ่งใส่ทั้งในมันเนี่ย
มันเป็นคล้ายๆออกเปรี้ยวๆคือเชอรี่คือกัน
อ๋อ เหมือนเบอร์รี่
ตัวนี้พันธุ์ดีพันธุ์แถวบ้านนี่เคยกินมันบ่แซ่บแบบนี้
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบพันธุ์ฝรั่งพันธุ์
มันมันลูกบ่ มันบ่ลูกใหญ่ขนาดนี้
พันธุ์เทศเหรอเขาเอ่ย
แซ่บ
ส้ม
แซ่บอยู่
เยี่ยมเยี่ยม
จังมงแล้วแม่
อายุอะ
แม่ฮักไปปลาจีนบ่ล่ะ
ดูไม่ออก
แม่ฮักแม่ฮัก
ของลูกก็มี
แม่ฮัก
หึ
ไปปลาจีนบ่
หรอ
ฮะ
หรอ
สองร้อยสามสิบโลแม่
เดี๋ยวก็มาบุรีรัมย์อีกเด้
มา
ถ่ายอยู่นี่บ่
ได้บุรีรัมย์อีกสองงานหึวันมะรืนบุรีรัมย์แล้วก็มีบุรีรัมย์อีก
วันหลัง
คูเมืองคูเมือง
เออบุรีรัมย์
มันมีคูเมืองอยู่
ใช่
เดี๋ยวบ้านพ่อลุง
แม่แชทมาหาว่าจะกินยังไม่ตอบกินกันอยู่หึอยากกินยังบอกเดี๋ยววันมะรืนเอามาให้กิน
เอาผลไม้ก็พอแล้วแม่
มีย่างบ่แหลม
เมื่อกี้นี่จับอยู่ได้เหรอเมื่อกี้เขาจับเล่นอยู่นี่ล่ะ
ไม่ต้องลด
พ่อตกใจบอกว่าเมื่อคืนตรวจระยะสุดท้ายแล้วลูกสาว
นั่นดีนั่นดีมองขาน่ะ
ไม่มันยังมีอีกมีอะไรนะสี่สิบแปดสี่สิบเก้าแม่แต่ตัวนี้มันแค่สี่สิบเจ็ดพี่เราช่วงที่
ไม่มีความรู้สึกว่าจับเล่นอยู่ไหมความหมายนะ
ไม่แต่ตัวจริงก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ
หนูอ้วน ช่วงที่หนูอ้วนอ้วนหนักอ้วนแบบคัก
แต่ว่าพอขึ้นกล้องอ่ะ มันก็ตามนั้นแหละ
ๆไม่ชอบดูอุ๋งอิงแต่ชอบดูคนอื่น
ฮะ
ไม่ฮักไปได้บ่เนี่ย
ฮะ อะไรนะ
อ๋อ
ไปหรอกทำดื้อ
ฮะ
ดื้อ
อะไรนะ
ให้เติบโตด้วยตัวเอง
คืออันนี้คืออะไร
คิดเองโตแล้ว
ไม่เอาซื้อมา
โตแล้วแม่
ไม่จะขยับมัน
ให้แล้ว
แน่ไม่ฮักว่าอะไรนะ ไม่ฮักว่าอะไรนะไอเนี้ย
ไม่มาดอกลูกสาวเด้อ
ไม่ใช่อันเนี้ยอะไรนะ
ฝรั่ง
แมงโก
อุ้ยสุดยอด
อันนี้เรียกอะไร
ใครบอกอิงพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อันนี้เรียกอะไรนะ
บอกสิดาภาษาอังกฤษว่าไง
เออ แล้วอันนี้เรียกอะไรนะ
มีอีโตตัวนั้น
น่ะ เห็นบ่ <laughs> บ่ทัน งงบออย่าเพิ่งงงเลยลูก มันเป็นมุกของตลกเขาเล่น
ตลก
มาลายมีกระดังของพ่อฮักเมืองพลเนาะพ่อฮัก
แล้วก็แม่
นะ
ออยแม่ปาง
เดี๋ยว
เขียนก่อน
แม่พอจะใส่สิไปว่าจังอื่น
ไปไม่ไปหรอ
พี่ อันนี้เขากินได้ยัง
รออยู่กรุงเทพเด้
กินเข้าไปไข่แตกนี่ไม่ต้องกูสินั่งหัวให้เบิง
ก็อยู่ใกล้
บ่ไก่ปานใดเด้อ
จะบินใช่ไหม
ปกติเป็นแม่ออยแม่ปางเฉยๆหรือว่าแม่ออยแม่ปางทิพย์วะ แม่ออยกับแม่ปางทิพย์
พี่ทอดติเดี๋ยวแม่บอกให้
บางแม่บางที่
ก่อนมาก็เล่าตั้งแต่เมื่อตอนที่ว่าสิบห้าวันนี้ตอนนี้มาวันเยอะก็แบบ
ไม่หาเลยใช่ไหม
หมดซามาแล้วแกโอ้ทำไมแกไม่พูดเรื่องหมู่บ้านแม่พูดมาแต่เรื่อง
เรื่องไหนอะเรื่องไหน
หลายเรื่องเกี่ยวกับแกพูดมาแต่เรื่อง
อยากหาแม่หน่อยบอกทำไมไม่โทรหาแม่แม่หาว่า ว่าอะไรนะไม่รู้ว่าอะไรเบื่อแล้วเจ้าอะไร
บ้าอะไรไม่บอกเราแม่
เน็ตอะไร
เอาบ้า
บอกว่าเดี๋ยวแม่ฮัก
นี่เน็ตหนูไม่ได้ทั้งสองสามตัวสี่ตัวเลย ไม่ได้ทุกตัวเลย
เออ ต้องเรียกตัวเองว่าหนูถึงจะคุ้นหู
อยากมาเรียนบ้าง
อย่ามาว่าผม
เอาว่าผมก็บ่ได้
ได้คลิปแม่หักมานะ
เข้าใจปะ
แม่ฮักบุรีรัมย์มาแล้ว
มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่เข้าใจไหม มันไม่ถูกต้องจะมาผมผมอะไร ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ผมคือยาวไง
ผมยาว
แห่
แห่ <laughs> เป็นมุกเลย
อืม
พามพามเลยแห่
แต่แม่ผมเลย
ผมก็แห่
ลองแฮ
วันนี้ว่าจะปล่อยลากไซไงว่าจะไม่ตัด
ถ่ายรูปหน่อยเร็วจะไปอวดเขา
ถ่ายเลย
หน่อย
แม่ฮักเอ้ยทำร้ายลูกไม่ได้นะทัวร์ลงนะ
เอาเลย
แม่ฮักบุรีรัมย์ทำไมทำกับลูกอย่างนี้
มัวร้าย
มา
เออเนาะคอนเทนต์นี้โดนแน่ทัวร์ไปลงแม่ฮัก
กลัว ไม่กลัว
แม่ฮักพร้อมถางหญ้ารอรถแล้ว
ไม่กลัว
ไม่มีที่จ้า หน้าร้านยังไม่มีที่จะจอดเลย
เราเราก็หายไปสักสองเดือน เราก็ลืมมันแหละ
ไม่มีที่จ้า
อืม
อย่าบอกว่าจะไปไอ้ร้านแม่ฮักนะ เออไม่ห้ามสีม้าก็บอกเลย
ไม่มี
ฮะ
เนาะเราจะได้กินกาแฟเนาะแม่เนาะ
ทำไม
ไม่เอากาแฟมาฝาก
อย่า
แม่นแล้วแม่เฮาบ่สำคัญกันแน่นี่แหละ
หยุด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 อย่าแต่ง
อย่าจับอย่าอะไรนะแม่ว้ายอย่ามา
เนี่ยมาแต่ง
เอ
แตก คือว่าเป็น
อแต่ง
บอกกับว่าเป็น
อะไรนะอย่ามาแต่ง อย่ามาแต่ง
พ่อในมักสตรอเบอรี่เอาไปปลูกได้อยู่บ่
มาไม่บอกเลยไม่เอาอยากกินกาแฟน่ะ
แล้วเอาเบียร์มันไปปลูกว่าก็มีขายอยู่ป่ะ
วันนี้อยู่ในป่าในดงมากเลย อยู่ในหลืบมาก
นี่อยู่หม่องเขาปางหม่องป้าจีนเนี่ยมันมีสวนอยู่ต่างทางเห็นบอกที่เขาไปเที่ยวนะไม่หายสวนสตรอเบอรี่นะ
ไปกับใครอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันปลูกเยอะเลย
เออ วิวมันอย่างงามเลย
ฮะ พี่เล่
พรุ่งนี้เล่นที่ไหนไอ้สวน
อ๋อ
แถวอุตสาหกรรมเหมือนเดิมไหม
ไม่ใช่
ส่วนในวัดในวัดเนอะเมื่อ
พรุ่งนี้
เมื่อเราเคยไปวัดสับประดูเนี่ย
พรุ่งนี้ตันจะมารับเขานะ
ตอนไหน
แล้ว
อ๋อบ้าอีก
พรุ่งนี้ตันจะมารับเขา
พี่ตันไงแฟนพี่กุ้งอ่ะ
ทำงานเสร็จก่อนเหรอ
โอ้ยเนี่ยแล้วเจ้าหากินบ่หมาน
บอกเอกไปทำอะไรให้แต่ลูกสาวจมได้ทุกวัน
เป็นหยังก็เป็นคนแน่สิพ่อเอกรัตนบุรี
นั่นนั่นนั่น
น่าเห็นบอบ้านเห็นหยังอยู่โดนแล้ว
นั่น
คนหากินบ่หมานเป็นกัน
อยู่ใส่บัก
ท่าน
แล้ว
อ้าย
อยู่ใส่
คนเด๋เนี่ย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 
เขางานกะซ่าซ่า
อุ้งอิงอุ้งอิง
หายหายใจก็ผิด
ข้างหลังนั่นนะข้างหลังนั่น
เขางานกะซ่าซ่าได้เมียกะหลายคน
เออ
ว้ายใช่คลิปก่อนได้บ่
อะ
ทันบ่
กินแล้ว
โอ้ยให้พ่อเยอะนะ
ทันไหม
กิน แมน
บักโป๊ะ
ฮะ
แซ่บเด้
แต่ว่าพันธุ์ดีเลยแต่
มันมันบ่มันบ่คือบักโบโปะหน้าเด้
กินแถวบ้านมันบ่แบบนี้ตัวนี้มันแซ่บไหม
อันนี้เป็นรุ่นเขาปลูกอันนี้ มันเป็น
กินอยู่บ้านน่ะมันเจือเรือนะตัวนี้มันแซ่บมันสมพอดีเลย
ลาอุ้มแล้ว
เอาออกหน่วยไหม
มันแซ่บ
อันนี้เป็นพันธุ์ปลูกขายแม้ว่ามันบ่เป็นพันธุ์อยู่หน้า
บุย
คือแบบ
เออปวดเยอะกว่า
คือเชอรี่
ปวดแอล
คือบักเชอรี่นะ
โอ้ย มาตั้งไกลได้หนึ่งลูก
สม
มันคล้ายๆเชอรี่
มันสมบ่
อร่อยดี
บางอย่างก่อนสตอเบอรี่
แซ่บอยู่
แม่ฮะวันนั้นหนูเห็นแม่ฮะมากับผู้หญิง
มาคนเดียว
ผู้หญิงใส่แว่นตา จริงๆนะ อยู่มีวิญญาณติดตามแม่เหรอ
อืม มันก็พยายามเนาะ
เราจะทำ เราจะทำแบบนั้นทำไมก่อน
เออ มันก็พยายามเนาะ ไม่ อยากใส่ผ้าใบไง
คือชุดมันเข้ากับผ้าใบ
ใช่
ลำบากไปไหม?
ใส่อะ